เราเดินเล่นโอทาวจนมาถึงสะพานแดงนะครับ ใกล้ๆกับสะพานแดงจะมี Takayama Jinya เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันครับ เราซื้อบัตรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาผู้ใหญ่คนละ 440 เยน มีเป็นภาษาไทยด้วยนะ เขาบอกว่านี่เป็นโบราณสถานแห่งชาติเลย สำหรับ Takayama Jinya เนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆนะ ถ้ามาเที่ยวโซนเนี้ยก็แวะเข้ามาหน่อย ค่าเข้าก็ไม่ได้แพงนะครับ เขาบำรุงรักษาไว้ให้เหมือนของแบบเหมือนเป็นของเก่ามากๆเลย แต่ยังอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะครับ ระหว่างเดินชมเขาจะให้เราถอดรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงไป ซึ่งผมระหว่างเดินผมก็กลัวว่าผมจะไปเหยียบหรือไปทำเสื่อเขาขาดเลยนะ เขาดูแลไว้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ได้รับความรู้หลายๆอย่างเลยนะ อย่างกองตัวนี้ที่เป็นกองข้าวสารเป็นกองเหมือนแบบที่เอาไว้เก็บข้าวสารนะ มันก็คือภาษีสำหรับสมัยก่อนนะครับที่เขาจ่ายกัน รวมถึงชุดต่างๆที่เขาเก็บไว้รักษาเนี่ยบางอันมันสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่นี่ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็เรียบร้อยจากด้านในแล้วนะครับ ที่นี่เป็นเหมือนสำนักงานราชการของสมัยก่อนนะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นห้องรับรองของเจ้าหน้าที่เป็นห้องรับรองของหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นโซนเหมือนแบบเก็บภาษีนะ ภาษีสมัยก่อนมันคือข้าวครับเขาก็ใช้ข้าวเนี่ยแทนภาษี ก็ถือได้ว่าได้ความรู้ดีนะ มาเดินแถวทาคายาม่าโอทาวแล้วก็เดินมาที่สะพานแดงเนี่ยแวะมาเที่ยวที่เนี่ยก็ถือว่าได้รับความรู้ดีครับ สนุกดีนะ ตอนแรกคิดว่าจ่ายค่าเข้ามันจะคุ้มหรือเปล่า รู้ในการเดินเดินยาวอยู่นะ รวมๆสักครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับป่ะเดี๋ยวตอนนี้เราคงเดินกลับไปโซนแถวๆโอทาวเหมือนเดิม แล้วก็ไปหาเนื้อย่างฮิดะกินกันครับไป